สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาทำบุญที่วัดบ้านเก่านะครับ อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามานะครับ บรรยากาศก็จอดรถกว้างขวางนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพระนะครับผม ก็แต่ละคนก็จะมาทำบุญกันเยอะนะครับผม ก็หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ผมวัดบ้านเก่านะครับผม นี่จะให้ดูบรรยากาศด้านในนะครับ ผมวันนี้ก็มาทำบุญกับครอบครัวนะครับ ผมนี่ ก็คนกำลัง นั่งรอพระที่จะมาสวดนะครับผมระหว่าง นั้นก็ผมก็เตรียม ของเพื่อที่จะถวายพระนะครับ ผมก็จะ เตรียมถ้วยชามนะครับ ผมก็วันนี้ก็ทำ ผัดกะเพรามานะครับใส่เห็ดนะครับ ผม ก็มาถวายพระนะ นี่ก็มา ทำบุญตักบาตรนะครับ ผมในผมก็ไม่ได้นั่งฟังพระสวดนะครับ ผมนี่มาใส่บาตรนะครับ ผม นี่ครับ ใส่บาตรเสร็จ เราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูโบสถ์อายุ สองร้อย ปีนะครับ สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ก็คือเก่าแก่มากนะครับ เป็นโบสถ์ที่สร้างสมัยอยุธยาเลยนะครับ ปีพศสองพันสามร้อยสิบ นะครับผม นี่นะครับเป็นโบสถ์ นะครับกำลังจะเดินไปนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ผม เหมือนได้ย้อนยุคเข้าไปในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ผมเพื่อนๆนี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับ ผม ก็จะเปิดประตูเข้าไปด้านในนะครับ ผม ผมก็เข้ามาด้านในโบสถ์วัดบ้านเก่านะครับ นี่เป็นโบสถ์หลังเก่าที่มีอายุที่เก่าแก่มากนะครับ อายุประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ พาเข้าไปชมด้านในนะครับ ผมนี่เข้ามาด้านในนี่จะเป็นเสาไม้นี่ ก็โบสถ์นี้ได้บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ผม ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เดินชมอะไรมากมาย ก็เห็นเสาไม้ก็เหมือน จะไม่ค่อยดีนะครับ ผมนี่อันนี้ก็เป็นหลังคาโบสถ์นะครับ ผม ก็ยังอนุรักษ์ของเก่าอยู่นะครับ นี่อันนี้เป็นป้ายนะครับ ป้าย นี่เป็นป้าย เป็นไม้นะครับ อายุก็หลายเท่ากับอายุวัดนะครับ เป็นป้ายนี้ครับ ดูยังอนุรักษ์ของเก่าไว้นะครับ ผม เก่าแก่มากนะครับ ป้ายวัดบ้านเก่า ก่อนกลับก็มาไหว้หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ผมก็มาจุดธูปจุดเทียนไหว้ท่านนะครับ เป็นวิหารหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ผมนี่ ก็แต่ละคนก็จะมาไหว้ขอพรท่านนะครับ เป็นพระ ที่เป็นเกจิ นะครับ ดังสมัยก่อนเลยนะครับ ผม ครับก็จะมาไหว้ท่านนะครับ ผมขอโชคขอลาภขอพรท่านนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวพานทองชลบุรีนะครับ ก็แวะมาไหว้ท่านได้นะครับ วัดบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ครับจะให้ดูบรรยากาศภายในนะครับ ผม นี่ครับ